ติดตามความเคลื่อนไหวสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดปัตตานีกับรายการเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมปัตตานีปี หกเจ็ด โดยทีมงานสถานีวิทยุมอปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะช่วงนี้มาติดตามข่าวต้นชั่วโมงนะคะเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมปัตตานีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากดิฉันพัชรายิ่งดำนุ่นค่ะสถานการณ์เช้าวันนี้นะคะในเขตตัวเมืองท้องฟ้าเปิดนะคะก็น่าจะเป็นในหลายรอบวันที่ผ่านมานะคะที่เรา เห็นแสงแดดนะคะในช่วงเวลานี้แล้วก็ฟ้าเปิดมากขึ้นนะคะฝน หยุดตกนะคะแต่ว่าสิ่งที่เรายังคงเผชิญอยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมขังนะคะแล้วก็มีแนวโน้มหลายพื้นที่ขณะนี้น้ำเริ่มลดระดับลงนะคะไปเป็นลักษณะเป็นค่อยๆลดไปนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะในช่วงเวลานี้น่าจะเป็นช่วงของการเตรียมความพร้อมในอีก รอบหนึ่งนะคะสำหรับการรับน้ำนะคะจากในเรื่องของการแผนระบายน้ำจาก เขื่อนบางลางนะคะซึ่งเขาก็จะมีเป็นลำดับขั้นนะคะของการระบายน้ำนะคะเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบสำหรับพื้นที่ท้ายเขื่อนนะคะแล้วก็ประกอบกับในห่วงวันที่ สามถึงห้า ธันวาคมนี้ค่ะเรายังคงมีปัจจัยเรื่องฝนนะคะที่จะตก เพิ่มเติมเข้ามานะคะจะเป็นลักษณะฝนตกหนักมาก ถึงหนักมากในบางแห่งนะคะในพื้นที่ที่เตือนก็คือสงขลายะลาปัตตานีนราธิยะลาแล้วก็นราธิวาสด้วยนะคะแต่ว่าโซนของสงขลาปัตตานียะลาอาจจะรับฝนเพิ่มมากหน่อยนึงนะคะดังนั้นก็จะเป็นปัจจัยที่จะมาประเมินสถานการณ์ในการรับมือกับสถานการณ์ในเรื่องของฝนตกในห่วงหลังจากนี้ต่อไปแล้วก็ประกอบกับสถานการณ์แต่ปริมาณน้ำที่ยังคงท่วมสะสมอยู่ในขณะนี้นะคะในเรื่องของการดูแลด้านอาหารการกินค่ะตอนนี้ได้มีการเปิดโรงครัวพระราชทานนะคะจุดที่ได้ติดตามก็คือที่ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์สี่สิบจังหวัดปัตตานีค่ะซึ่งโรงครัวพระราชทานนะคะโดย โรงโดยรถครัวสนามของมทบสี่สิบหกนะคะได้มีการจัดปรุงประกอบอาหารนะคะในการจัดเลี้ยงทั้งมื้อเช้ามื้อกลางวันแล้วก็มื้อเย็นนะคะมื้อละประมาณห้าร้อยกล่องนะคะ รวมจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย กล่องนะคะแล้วก็จะแจกจ่ายสำหรับประชาชนที่อยู่ในศูนย์พักพิงนะคะภายในโรงเรียน ราชประชานุเคราะห์สี่สิบจังหวัดปัตตานีแล้วก็จะลำเลียงส่งในพื้นที่ข้างเคียงด้วยนะคะในการช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนผู้ประสบอุทกภัยนะคะรวมทั้ง ในศาลากลางจังหวัดปัตตานีนะคะก็จะมี ครัวกาชาดของจังหวัดด้วยนะคะในการปรุงประกอบอาหาร จัดเลี้ยงนะคะในการ ส่งไปยังพื้นที่ข้างเคียงนะคะแล้วก็ในส่วนของพื้นที่ที่อยู่ในศูนย์พักพิงนะคะส่วนในของเขตเทศบาลเมืองนะคะก็จะมี ในการจัดครัวกลางนะคะของเทศบาลเมืองนะคะในการปรุงประกอบอาหารแล้วก็จะแจกจ่ายนะคะตามรอบเวลานะคะให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยนะคะในพื้นที่ เขตเมืองนะคะซึ่งทางเทศบาลเมืองปัตตานีก็จัดบริการแล้วก็ดูแลอยู่นะคะสำหรับประชาชนที่อยู่ในบ้านเรือนที่ยังไม่สามารถออกมาได้นะคะและมีความจำเป็นต้องการอาหารน้ำดื่มนะคะสามารถประสานในส่วนของศูนย์ประสานงานของทางเทศบาลเมืองปัตตานีนะคะหรือแจ้งประสานมาที่ทางศูนย์อพยพของในเขตพื้นที่ของท่านนะคะที่จะได้มีการประสานสำหรับการนำส่งทั้งเรื่องของอาหารกล่องแล้วก็น้ำดื่มในการดูแลผู้ที่ประสบภัยต่อไปด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะในส่วนของมอ.ปัตตานีก็มีการจัดตั้งครัวกลางด้วยนะคะในการช่วยเหลือทั้งภายในนักศึกษา ภายในมอ.แล้วก็ยังช่วยสนับสนุนนะคะสำหรับบริเวณพื้นที่ข้างเคียง โดยรอบของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีด้วยค่ะซึ่งเราจะได้ไปติดตาม ข้อมูลเพิ่มเติมในช่วงของข่าวต้นชั่วโมงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะคะสำหรับท่านที่จะเดินทางค่ะ สามารถติดตามข้อมูลอัปเดตนะคะเรื่องของเส้นทางว่าเส้นไหนไปได้หรือยังไม่สามารถเดินทางได้นะคะล่าสุดสำหรับรถยนต์ที่จะเดินทางนะคะเส้นทางของปัตตานีออกไปทางหาดใหญ่สงขลานะคะจุดที่ยังคงท่วมหนักก็คือที่บริเวณ จุด เกาะหม้อแกงนะคะของหนองจิกนะคะจุดนี้ก็จะมีรถที่ จมนะคะคือไม่สามารถจะจะเคลื่อนไปได้นะคะอันนี้ก็แจ้งผ่านมาจากทางตำรวจนะคะก็สื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนขอให้มีการตรวจสอบเส้นทางของการก่อนการเดินทางนะคะส่วนทางสาธารณสุขค่ะวันนี้ก็มีการ เปิดให้บริการนะคะสำหรับสถานพยาบาลนะคะโดย โรงพยาบาลปัตตานีค่ะเปิดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่นะคะณศูนย์แพทย์ชุมชนปากน้ำโดยจะเริ่มให้บริการตั้งแต่ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะท่านที่อยู่ในเขตเมืองนะคะที่สามารถจะเดินทางมาได้นะคะสามารถมารับบริการได้ที่หน่วยแพทย์เคลื่อนที่นะคะวันนี้นะคะที่จุดให้บริการก็คือศูนย์แพทย์ ชุมชนที่ปากน้ำนะคะโดยให้บริการในช่วง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะและช่วงนี้ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพนะคะสามารถตรวจสอบติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ผ่านทางเพจ Facebook สถานีวิทยุมอปัตตานีค่ะจบข่าวพิศรัย ยิ่งดำนุ่นสถานีวิทยุมอปัตตานี รายงาน
เกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมปัตตานีปี หกเจ็ด สร้างสรรค์รายการโดยสถานีวิทยุมอปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์